การตรวจโรคทหารกองเกินก่อนการตรวจเลือกทหารกองประจำการประจำปี สองร้อยหกสิบสี่ กองทัพจะทำการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี สองร้อยหกสิบสี่ ในห้วงต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งการรับราชการทหารถือเป็นหน้าที่ของชายไทย กองทัพมีความชื่นชมยินดีที่ทุกคนมีส่วนร่วมในการรับใช้ประเทศชาติเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติที่ได้แสดงออกถึงความเป็นลูกผู้ชายอย่างแท้จริง มีจิตสำนึกที่ดีต่อประเทศชาติ เมื่อทุกคนได้สมัครเป็นทหารกองประจำการแล้วกองทัพจะฝึกฝนให้มีสภาพร่างกายและจิตใจที่เข้มแข็งอดทนเสียสละมีระเบียบวินัยกล้าหาญกล้าตัดสินใจมีลักษณะผู้นำสมกับได้ที่เกิดมาเป็นชายชาติทหารโดยจะเริ่มต้นด้วยการฝึกบุคคลท่าเบื้องต้นเพื่อเสริมสร้างบุคลิกภาพจากบุคคลพลเรือนให้มีลักษณะทหารมีความเข้มแข็งอดทนทั้งร่างกายและจิตใจพร้อมที่จะรับการฝึกเป็นหน่วยทางยุทธวิธีภาคหมู่ตอนหมวดและภาคกองร้อยภาคกองพันตามลำดับ โดยภายหลังที่ได้เข้ามาเป็นทหารกองประจำการแล้วกองทัพจะดูแลเอาใจใส่ทุกคนอย่างใกล้ชิดในด้านความเป็นอยู่ในการพักผ่อนการกินอยู่การกีฬาการรักษาพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยและได้รับเครื่องแต่งกายเครื่องนอนและของใช้ประจำตัวสิทธิประโยชน์ที่ทหารกองประจำการจะได้รับมีสิทธิได้รับเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงและเงินเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราวรวมเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทและได้รับสวัสดิการตลอดเวลาที่เป็นทหารกองประจำการนับตั้งแต่วันแรกของการเข้ารับราชการทหารกองประจำการนอกจากนี้ยังมีโอกาสพัฒนาตนเองในด้านบุคลิกภาพการศึกษาอาชีพและอื่นๆตามที่กองทัพได้มีโครงการเสริมเช่นการศึกษาโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และตอนปลาย ตลอดจนการฝึกอาชีพก่อนปลดประจำการพัฒนาฝีมือแรงงานเพื่อนำไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัวหลังปลดจากกองประจำการอีกด้วย สำหรับทหารกองเกินผู้ใดที่เห็นว่าตนเองมีความไม่พร้อมมีโรคประจำตัวสภาพร่างกายหรือจิตใจที่ไม่สามารถรับราชการทหารได้ตามที่กฎหมายกำหนดต้องเข้ารับการตรวจโรคอย่างละเอียดโดยคณะแพทย์และเครื่องมือทางการแพทย์เพื่อวินิจฉัยโรคเฉพาะทางสามารถขอรับการตรวจโรคก่อนการตรวจเลือกได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงพยาบาลในสังกัดกองทัพบกในพื้นที่ภาคเหนือจำนวน หก แห่งรายละเอียดตามภาพฉาย และสำหรับทหารกองเกินที่มีสภาพร่างกายและจิตใจเป็นหญิงที่ยังไม่ได้แปลงเพศหรือไม่ได้ปรับเปลี่ยนร่างกายสามารถขอการรับตรวจร่างกายได้ที่หน่วยงานทางการแพทย์ที่มีการให้บริการตรวจแผนกจิตเวชโดยมีแพทย์ทางจิตเวชเป็นผู้วินิจฉัย รายละเอียดตามภาพฉาย ทั้งนี้เพื่อนำเป็นเอกสารหลักฐานทางการแพทย์ซึ่งโรงพยาบาลรับรองนำไปแสดงต่อคณะกรรมการตรวจเลือกในวันตรวจเลือกต่อไป